สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้พี่โอจะคุยถึงภาพยนตร์ญี่ปุ่นควบญี่ปุ่นครับ two in one เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมๆกับหนังอีกทั้งหมด แปด เรื่อง ทำให้เรื่องนี้ซึ่งตกอยู่ในสภาพที่เป็นรองอยู่แล้ว เพราะเป็นหนังเด็กนะครับ ก็เป็นรองมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเข้าฉายวันแรกวันเดียวนั้นมีทั้งเวอร์ชั่นไทยเวอร์ชั่นญี่ปุ่น พอวันที่สองปุ๊บถูกลดรอบลงไปมากมาย ก็อาจจะเหลือแต่เวอร์ชั่นไทย มีเวอร์ชั่นญี่ปุ่นเหลืออยู่ที่เนี่ย ดูตามโปรแกรมแล้วเหลืออยู่ที่เมเจอร์สุขุมวิทนะครับ พี่โอก็ตั้งใจที่มาดูเพราะว่าจะดูหนังอินเดียด้วย ปรากฏว่า ถึงเวลาฉายจริงกลายเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยครับ อันนี้พี่โอก็ต้องขอร้องเรียนไปยังเมเจอร์สำนักงานใหญ่ว่าในโปรแกรมระบุว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น และพี่โอก็เห็นในรอบที่พี่โอมาดูนะ มีพ่อลูกที่เป็นชาวญี่ปุ่นพาลูกมาดูเนี่ย ตัวเด็กอาจจะเข้าใจภาษาไทย เพราะว่าทั้งคู่อาจจะอยู่ที่ประเทศนี้ เด็กอาจจะเป็นลูกครึ่งนะครับ เด็กคนนี้เฮฮามีความสุขกับดงบราเธอร์ มีความสุขกับมาสค์ไรเดอร์ได้ตลอด แต่ตัวพ่อเนี่ยนั่งนิ่งคือฟังไม่ออกแน่นอนครับ ก็ ต้องขอติงว่าลงโปรแกรมว่าเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่พอฉายออกมาเป็นภาษาไทย ตัวพี่โอเป็นภาษาเป็นคนไทย พี่โอฟังรู้เรื่องนะครับ ไม่เป็นไรแต่สงสารคนญี่ปุ่นในประเทศไทย เพราะว่าตอนนี้เมเจอร์ก็ฉายหนังญี่ปุ่นมากแล้ว ฉายเวอร์ชันญี่ปุ่น ฉายเสียงญี่ปุ่นค่อนข้างมาก แล้วก็ในระหว่างพัก ของโรงก็ยังมีการประกาศเป็นเสียงภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่นด้วย แสดงว่าเมเจอร์ให้ความสำคัญกับลูกค้าญี่ปุ่นแล้วนะครับ หนังญี่ปุ่นก็มีฉายกระจายทั่วไปเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ถ้าเป็นคาเมนไรเดอร์มาหรือขบวนการมาอุลตร้าแมนมาเนี่ยจะฉายจำกัดแค่โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการไม่กี่โรง แต่ตอนนี้โรงภาพยนตร์ที่ร่วมรายการที่ฉายหนังประเภทนี้มีทั่วประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นพี่โอก็ยังอยากจะให้เอาใจคนญี่ปุ่นและอยากที่จะฟังภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็คลิปนี้พี่โอก็คุยเรื่องนี้คือเรื่องดงบราเธอร์ตอน เอ่อ The Movies ซึ่ง เรื่องอะไรนะ รักแรกนั้นคือฮีโร่ควบกับ Kamen Rider Revice เรียกว่าตอน ขบวนการ Family อะไรหรือประมาณว่าปฏิบัติการครอบครัวอะไรประมาณนี้แหละ แปลกใจเหมือนกันว่าปกติแล้วเนี่ยเราดูหนัง Kamen Rider ในโรงภาพยนตร์ ซึ่งตอนนี้มีฉายทุกปีนะครับ แต่ละปีก็จะเป็นการฉาย Kamen Rider ตัวปัจจุบันที่เพิ่งจะจบกำลังจะจบในซีรีส์ทีวี แล้วก็จะเชื่อมโยงไปยังตัวใหม่ ครั้งที่แล้วเราก็ได้ดูที่มันครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Kamen Rider พี่โอถนัดเรียก Kamen Rider นะครับ ใครจะถนัดเรียก Mask Rider ก็แล้วแต่ Mask เป็นภาษาอังกฤษพี่โอไม่ค่อยถนัด Kamen มันพูดง่าย จดฟังง่าย เขียนง่ายกว่า ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยหนังเนื้อเรื่องดีมากกล่าวถึง คาเมนไรเดอร์ยุคเก่าตั้งแต่ยุคตัวแรกเลย แล้วก็มายุคอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าคือครบ century แล้วก็ยุคกลางก็คือยุคปัจจุบันของเรา โดยที่มีการแนะนำ รีไวซ์ ซึ่งเป็นตัวใหม่ที่เป็นตัวเอกของภาคนี้ด้วย เรื่องนั้นสนุกมาก เรื่องของเรื่องของที่แล้วเนี่ยสนุกมาก พี่โอให้คะแนนไปถึงขั้นเกือบเต็มเลย หนังเต็มไปด้วยแอคชั่นผจญภัยดราม่ามีมิตรภาพมีอะไรซาบซึ้ง แต่พอมาภาคนี้พี่โองงว่าทำไมถึง เนื้อเรื่องมันอาจจะสั้น สั้นมากหรืออาจจะไม่มีอะไรที่จะดึงดูดคนดูได้มากพอถึงกับต้องเอาขบวนการห้าสีมาเป็นหนัง หัวประกบ มันไม่ได้ประกบแบบหนังการ์ตูนที่ฉายก่อนหนังใหญ่หนังหลักของดิสนีย์อะไรประมาณนั้น แต่เนี่ยมันเหมือนกับแบ่งครึ่งไปเลยนะครับ เป็นหนังควบจริงๆ ซึ่งเรื่องดงบราเธอร์อาจจะสั้นกว่าก็จริง แต่มันก็สั้นพอที่จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ใหญ่ประมาณเหมือนกับอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงอะประมาณพวกสี่แพร่งห้าแพร่งอะไรพวกนี้ประมาณสามแพร่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ อาจจะดงบราเธอร์ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เรื่องคาเมนไรเดอร์หนึ่งชั่วโมงนะครับ พี่โอก็ไม่ได้จับเวลา แต่ ความรู้สึกของการได้ดูหนังเนี่ย แรกๆพี่โอก่อนที่จะได้ดูพี่โอก็ค่อนข้างไม่ได้ตั้งความหวังอะไร ไม่ได้คาดหวังเพราะคิดว่าหนังควบ สอง สองเรื่องควบขึ้นไปเนี่ย มันก็จะทำให้ความรู้สึกที่เรามีดีๆ หรือว่าการเต็มอิ่มของแต่ละเรื่องมันน้อยลงไป แล้วมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ กับดงบราเธอร์ซึ่งพี่โอไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน พี่โอเคยดูหนังขบวนการห้าสี ขบวนการแรกที่ได้ดูก็คือขบวนการห้ามนุษย์ไฟฟ้าเดนจินแมน ตอนนั้นยังเด็กอยู่มาก เดน เดนจินแมน เดน อะไรประมาณเนี้ย ก็ <coughs> สนุก สนุกในระดับเด็กๆ แล้วหลังจากนั้นพอดูเรื่องอื่นๆของขบวนการห้าสีสามสี มันก็มีแต่ความซ้ำซาก ไม่มีอะไรพัฒนา ไม่มีอะไรแปลกใหม่ จนในที่สุดได้มาดูขบวนการห้าสีรุ่นล่าสุดเนี่ยดงบราเธอร์เนี่ยแหละ มัน มันผิดจากที่เคยดูตอนเด็กไปเยอะมากครับ คือ หนังเรื่องนี้ มันไม่ใช่หนังต่อสู้กันระหว่าง ห้าสีกับสัตว์ประหลาดธรรมดา แต่มันมีเนื้อเรื่องมีกลวิธีการนำเสนอที่ ตลกมาก สนุกมาก พี่โอไม่เคยดูหนังฮีโร่ของญี่ปุ่นที่ไหนแล้วดูขำขนาดนี้มาก่อนเลย ขำแบบขำสุดๆ ขำกลิ้ง ขำไม่หยุดครับ ก็คือเนื้อเรื่องเขา ฮีโร่เหล่านี้ได้รับการว่าจ้างหรือได้รับการ ได้รับการแมวมองเนี่ยจากสัตว์ประหลาดให้มาเล่นหนัง พี่โอต้องขอ spoil นะไม่ spoil แล้วมันจะไม่รู้จะพูดยังไงมันไม่สนุก ก็ spoil เพื่อที่จะให้หลายคนเข้ามาดูนั่นแหละ แล้ว แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะ acting ได้แบบว่า เทพมากครับเทพจน ดูแล้วขำขำแล้วขำอีกขำกลิ้งนะครับก็คือหนังนอกจากจะล้อเลียน ตัวเองล้อเลียนขบวนการสร้างภาพยนตร์ล้อเลียนขบวนการ ฮีโร่ มันก็ มีล้อเลียนความเป็นวัยรุ่นล้อเลียนอะไรอะไรอีกหลายอย่างในเรื่องนี้พี่โอคิดว่าให้หลายๆคนมาดูเองกันแล้วกันพี่โอดูดงบราเธอร์เนี่ย ขำสนุกมีความสุขตลอดครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น ไม่อยากให้จบเลยไม่อยากให้เรื่องแค่นี้แล้วคือไม่คิดว่าเป็นหนังปะหัวด้วยนะครับพี่โอให้แบบว่าดงบราเธอร์นี่ไปประมาณสิบเต็มได้มั้งคือ ดูแล้วอิ่มอะอิ่มเหมือนดู หนัง One Cut of the Dead Zombie งับงับอะไรพวกนั้นเลย แล้วพี่โอคาดว่าหนังในเรื่องที่สองเนี่ยถ้าเปิดหัวมาเรื่องนี้สนุกแล้วเรื่องที่ดีที่สุดมันจะต้องไว้ข้างหลังใช่ไหม ปรากฏว่าพอดู Kamen Rider Revice ซึ่งพี่โอชอบ Revice มากชอบมาตั้งแต่ดูภาคที่แล้วแล้ว ชอบถึงขนาดจำตัว นักแสดงตัวละครได้หมดเลยนะ Revice มีพี่น้องสามคนมีอิกกี้ เอ่อ ไดจิใช่ไหมแล้วก็ซากุระ เกือบจะลืมแล้วนามนามสกุลของกลุ่มนี้ก็คืออิชิกาวะทุกคนเป็นมาสค์ไรเดอร์หมดนะครับแม้แต่พ่อกับแม่ก็เป็นทุกคนได้รับ พรสวรรค์คือได้รับได้รับ ปีศาจกิฟต์เนี่ยมาติดตัวได้รับพลังกิฟต์มาแล้วก็มีปีศาจอยู่ในตัวซึ่ง ร่วมกับเขาทำให้เกิดพลังที่จะทำให้เกิดเป็นมาสค์ไรเดอร์ปกป้องคุ้มครองชาวโลกได้แต่ สิ่งสำคัญในภาคนี้ก็คือตัววายร้ายนั้นก็ดันเป็นมาสค์ไรเดอร์ด้วยและเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่มีแนวคิดที่จะปกป้องรักษาส่วนใหญ่ของโลกนี้ไว้โดยการทำลาย อารยธรรมทำลายคนชั่วทำลายอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันก็คล้ายกับที่เราได้ดูในเอวานเกเลียนนะนะคนฝ่ายหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็คิดอย่างหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องการเสียส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งก็คือปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนี้ เป็นธรรมชาตินะครับและในที่สุดไรเดอร์ทั้งสองก็ต้องสู้กัน มันมีฉากสู้กันที่ ค่อนข้างซ้ำซากจำเจมากจนพี่โอเนี่ยกำลังอินอยู่กับดงบราเธอร์พี่โอรู้สึกว่า มาสค์ไรเดอร์อันเนี้ยมันไม่สามารถดึงดูด ดึงดูดความรู้สึกของเราไม่สามารถถอนความทรงจำของเราออกจากดงบราเธอร์ได้เลยความ happy ที่พี่โอมันก็แทรกเข้ามานึกถึงเมื่อไหร่มันก็สนุก กลายเป็นว่าพี่โอ กลับดู Revice ด้วยความ ไม่มีอะไรใหม่ด้วยความน่าเบื่อพี่โอรู้สึกว่าหนังเรื่อง Revice ภาคนี้มันไม่ได้ซับซ้อนมัน มันไม่ได้ชวนติดตามนะครับ ถึงแม้ว่า นักแสดงทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวร้ายเนี่ยทุกคนเท่หมดหล่อหมด โดยเฉพาะคนที่เล่นเป็น เอ่อโนโนบุระหรืออะไรนะที่เป็น หนุ่มๆหล่อๆที่ช่วยคนท้องในเรื่องอ่ะ แล้วตัวร้ายก็เท่ตัวฝ่ายพระเอกก็เท่ไอเด็กคนนี้ก็เท่ ชอบหมดทุกคนชอบความเท่ชอบการแปลงร่างชอบเครื่องทรงต่างๆในชุดต่างๆแต่เพราะว่าพี่โอว่าเนื้อเรื่องมันไป มันต้องเป็นเนื้อเรื่องอย่างนี้แหละเขาถึงเอาดงบราเธอร์มาฉายควบนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเสียดายแล้วก็ผิดหวังที่มันไม่ได้สนุกอย่างที่เราคาดไว้พี่โอก็จะให้ไอ้มดแดงเรื่องนี้แค่ประมาณ เจ็ด แปดเต็มสิบอะไรประมาณนั้นนะครับหักลบกลบกับ ดงบราเธอร์แล้วก็เฉลี่ยได้ เจ็ดเต็มสิบ โดยประมาณ น่าเสียดายคือปูทำเรื่องดงบราเธอร์มาซะอย่างดี มันก็น่าจะ ให้อารมณ์เราลื่นไหลต่อเนื่องไปเนาะ ก็ ทำให้ตอนนี้พี่โอ หลังจากดูจบแล้วพี่โออยากไปดูซีรีส์ดงบราเธอร์มากกว่าอยากดูซีรีส์รีไวซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังที่สนุกในระดับหนึ่งไม่ผิดหวังหรอก ก็ผิดหวัง เล็กน้อยเท่านั้นแหละครับยังไงเราก็ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณเมเจอร์สุขุมวิทที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำคลิปแล้วก็ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกันในคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ